ครับเช้านี้เราก็อยู่บ้าน ท่าบ่อยางนะครับตำบลนาไมนะครับอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีนะครับ มาติดตั้งเครื่องสีข้าวขนาด1หัวสีหิน24นิ้วนะครับก็รับเทิร์นเครื่องเก่านำนะครับ ก็เดี๋ยวไปเบิ่งกันนะครับ ก็เครื่องนี้เป็นเครื่องที่ลูกค้าจะเทิร์นเฮานะครับเดี๋ยวก็กำลังลือกันอยู่ นะครับเดี๋ยวเสร็จแล้วก็เอาเครื่องใหม่มาลงแทนนะครับ เดี๋ยวจะเบิ่ง ลงสีใหม่เฮาเนาะครับเนาะ ตอนนี้ก็กำลังรอลงรถอยู่นะครับ เดี๋ยว ลงเสร็จกับเบิ่งกันอีกทีนึงครับ ครับการวันนี้อยู่ที่อำเภอบ้านดุงนะครับ รุ่นขนาด1หัวสีหิน24นิ้วนะครับ ตัวก็สามารถคัดตัวที่1ได้คือกันนะครับ แต่เขาสีขาวขาดเขาก็ปรับตัวนี้นะครับ เอาในรุ่นนี้นะครับตัวนี้เป็นเขาเต็มเม็ดนะครับ เขาเต็มเม็ดแบบงามเลยนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นเขาท่อนนะครับ จากสีร่วมเขาแค่ปรับตัวนี้นะครับ เขาก็ไหลลงช่องเดียวนะครับ เป็นการทำงานของเครื่องนะครับ ตัวนี้ก็เป็นน้ำร่วมนะครับ ร่วม พอดีนะพ่อนะ มอเตอร์เขาก็ใส่มิซูหาแรงนะครับ คิวต่อไปเขาจะไปอำนาจเจริญนะครับขนาด1หัวสีพร้อมชุดทำความสะอาดข้าวเปลือกนะครับ โตนั่นจะมีสเปคมอเตอร์7แรงครึ่งกับ5แรงนะครับ หากใส่มอเตอร์5แรงราคาอยู่ 95,000 นะครับ หากลูกค้าเอามอเตอร์ขนาด7แรงครึ่งราคาก็อยู่ 99,000 นะครับ ก็ราคานี้พร้อมส่งและติดตั้งในเขตภาคอีสานนะครับ หรือจะได้รุ่นนี้ก็โทรกันเข้ามารุ่นใดก็โทรมาได้เด้อพี่น้องเด้อเพราะเป็นจะเป็นสีขาวๆกล้องนะครับ หรือจะเป็นขนาด2หัวสีรุ่น PT 202นะครับ เบอร์โทรก็0981282955นะครับ 0981282955นะครับ เครื่องสีข้าวป.ทวีทรัพย์นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับพี่น้องเด้อ ครับวันนี้ครับสวัสดีครับ